นะครับพบกับสวัสดีทุกๆคนกันเลยนี่เราจะมาเล่นนี้ part ที่สี่กันแล้วนะครับ อาจจะไม่จะไม่ได้ค่อยลงคลิปนิดนึง แต่ว่าไปกัน อืม รอครับ จังหวะนี้ ได้การครับ อ่ากด ไม่รู้นะจะชนะหรือเปล่า ลองเล่นกันเลย นานจังชิบหาย เร็วดิวะ โอ้ไม่คุยนะครับ อ่ากดแล้วไป กันเลย ห้า สี่ มาครับมาครับ มันจะแรกๆนะ อ่ะ ยังกันสังหารกูเลย ว่าไงว่าไง เราได้ลำดับที่หนึ่งแล้วนะครับ หัวแม่นล่ะหัวแม่นล่ะ อ้าว โอ้ ไอชิบกาย เดี๋ยวมาลองเลย อืมเกิดต้อง อย่าเพิ่ง ไปแล้ว อะไรวะ อะไรมึงเกิดตรงนี้ด้วย เกมเมอร์ มันมันแบบแหลกแบบไม่รู้เป็นไร อ่า
มันเลขออก
มามามา
มีแค่มีคนมาเลยเนาะ
มา ได้ไหม เสมอ จี จี บอกเลย จี จี เอ ซี เราก็จะมาสอน อะไรวะ ไม่ไม่ได้วะ เอาไหมเอาไหม เออ โอ้ไม่ทันเลย อืม อืม โอ้โคตรกากเลย อย่างไรก็ที่หนึ่ง ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งอยู่ เฮ้ย เฮ้ยมาดิมาดิ เอา ตอนไหนวะ ไปบัวไปบัว มามา ได้มอเตอร์สดชื่น มอเตอร์สดชื่น อืมมาดิ เออ ได้ระเบิดตัวเองนะ อย่าอย่า no ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ ยิงมายิงกลับไม่โกงนะ มันไม่ได้ก็บอกมาดิ พี่
โอ้ยสองหกสองเก้าสองห้าโอ้ยสองกับเก้าลืมลืม
เราจะ นำ จะถึงนำแล้วนะ อ้าว ไปตอนไหนวะครับ จะไม่รีรอซะแล้ว อืม ดูจะฆ่าปลาเองเนาะ แหลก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  เอออะไรวะ โอ้ย มือดีครับมือดีครับ ไอชิบหายงั้นเนี่ย ถามแล้วมึง เล่นไร ประตูน้ำแล้วเนี่ย มีแต่คนออก อืม ไป อ่า ใครที่อยากรู้อยากติดตาม เฟซผมที่ว่าเจษฎากรนะครับชื่อจริงผมเอง มามา เออมาดิ เกือบตาย เกือบตาย สิบกายแล้ว ชนะ จีจีครับ แต่ก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ครับ